สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับเราอีกแล้วสองคีทปากหลายพี่นสองเปล่าสองดำเลสเตอร์สื่อคนใหม่พี่น้องเนี่มดีใม่ปลาใหม่เนาะมื้อนี้วันที่แป๊พี่น้องแป๊สคราแป๊สูดพี่น้องสื่อเลยซสื่อไม่ไกลชื่อเลยซอรื่อไม่ได้จอนได้เห้นแล้วพี่น้องเลยทำล็อกแคมป์ว่างพี่น้องสองคนเก่าพี่น้องเหแล้วพี่น้องมื้อนี้บัตสองวลาไย่าห้างพี่น้องไปเบื่อลำกันพี่น้องว่ามื้อนี้เป็นวันที่แป๊พี่น้องทำมาล็อกได้อเดือนหนึ่งวันที่แป๊พี่น้องเลยสองขันเซาซีอะไรเลยเข้ามา คล้ยายเสียบคล้ายดันพี่น้องจะซ้อนหอกไกลๆที่ผ่านกฎพี่น้องเด้ออะไรพี่น้องพอตองวลาไล่ย่างไปเบื้องลำกันอหู่เบื้องบรรยากาศภายในเนาะเขาจะไปซื้อข้างยางแล้วจานเนาะนี่เเขาจะไปซื้อข้างยางไปยอกซาวอยู่ดสายเข้าหัวอยู่ดสาไปเบื้องลำกันไปพี่น้องไปกันเลยพี่น้องทุกคนเถอว่าวันนี้ก็เป็นมือวันขี้แปดเดือนหนึ่งทุกคน,กคน,กคน,กคนแปดคำแปดพูนแปดอุดนนนวันน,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 นี้เขาซื้อเลขนี่แหม่ซื้อเลขกที่ผ่านวันน,นี้เนาะ จะทิ้งปูทิ้งเขาจะมาลุ้นกันขายคลิปเนาะไปเบิรงนต่ากันท,นนกทุกคน,นั่นแหละปูตองร้าอย่าห่างไปเบิรงนต่ากันเขาจะซื้อให้แน่ไปเบิรงนัอนแอร์ทุกคนเบิร์นกุ้งสาวทุกคนแอนแอ่์โบแมนไปเนาะจะเลาะซื้อเครื่องได้ไปเปนอะ ทุกคนนี้ก็คือโซนนน้นแนงเนาะจันเนาะโซนหน้าแนงของคื่อว่าคนเื่อว่าลายเติมนาองคนนะือว่ามือนีกือว่ามือนี้ก็เป็นมือดีแน่คนกับมละมลิ้นแน่ฮะูฮาแฟนมาลอมลิ้นแน่พี่น้องเลยนี่คนกสีสีเครื่องซื้สีองให้คุ้สาวเนาะคนาคือบางคนกับมันซูน้องแนน้อจันเนาะบางคนเนาะ เราคาเมืองสาขาเสื้อผ้าเราคนน้องนะราคาเสื้อผ้าที่นี่นครับที่ว่ากัธรรมดาเพื่อนเราแพงปักไ,าาได้เนาะ,นะเป็นธรรมดาพอใายใด้เนาะจานเนาะจะเป็นแพ่ไม้ก็มีนะเนาะานแพ่ธรรมดาก็มีมัดเกี่ยวได้มัดเกี่ดมัดมัดเกี่ยวได้กัเดี๋ยวเนาะพี่น้องมีแต่คนลาทุกคนเนาะคนแบบคนต่างประเทศก็มาเด้อเนาะเพิ่คน,นตน่างประเทศก็มามาเลาะมาลินเนาะรจยะขึ้นมาแต่แบบมาเลาะแล้วกัน มาเบิรเนะาะตลาดกลางคืนเนาะตลาดเข้มขลังเนาะ <Okay. S 1> เบิงเดาวมันก็แตกค่าก็อยู่ฟังให้ายเนาะเพราะว่าอยู่ใหกับแบบมนจะมีเครื่องแบบมรุณนิรุุนิดนึงเนาะล่วก็มีเนาะนนิรุนกับร like ุ่นิรงนเอเนอะเม็เรานาะคันหาได้เครื่องบเกิเน,นำ้ำานัเนาะ มันเกินมันเกินไปนะพี่น้องเราเซา้ิไปแกะไปพ้อนพี่น้องไป็นมพร้อมกินพี่น้องดีกว่าสันนอกทานเวนตาพี่น้องเว้นตาเพราะสันนใดแล้วเาต้องย่างเบื้องลำกันพี่น้องเบื้องบรรยากาศนลำกันพี่น้องคือว่าคนเคยว่าลายแต่ว่ากันยมบุญเรื่องคณะว่าลายแห้งภายเนาะนั่นแหละ บางคนจ้ะว่าแบบว่าจะได้วะเฮ้ยหาสูบหาแฟนเนี่ยนั่นแลหละมันอรามเล่เออนี่นอนไ่นองเรานี่ไม่ขาดไ่น้องไม่ขา,ขาดนี่ให้ตัวไ้นีไน่ไม่ขาดเนสคั เจ็ดสิบพันเหบนี้ทเมื่คากำลัง้ไล่กันบาทเนอะเมื่อค้ากันแปดสบาทแปดสิบบาทห้าสิบพันเนะ ทรงทหารบ่มักลายเป็นาไม่รอ้สมารถเรียกนะมักลายจะได้น้เดี๋ยวว่าตัวนี้ตังนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบนะน้ำเข้าจ้าใส น้นเข้าจากเวียดนามด้วยเนาะเานีเวียดนามกี่เราเน่มาจากเวียดนามเลยต่งเาเจสิันร้อยหนึ่งร้อยครัวเนาะร้อยร้อยร้อยรอยสิบบาทครบ้อบาทตัวงตัวหนึงร้อยสิบบาทเนาะ มม่คาพี่น้อยไม่คายอนไม่คาไีดำวันนี้พี่น้องมีครบทุกไซด์เลย่สเลยพี่น้องเเด้ฟ อีกแปดสักตัวละสี uh, 80, ่สิบกินเด้อตัวหนึ่งสีสิบพันีเป็นเงินบาทอ่ายูแปดสิบบาทเจ้าแปดสิบบาทพี่น้องเตัวหนึ่งสี่สิบพันกีบสีสิบพันกีบตัวนี้สิบบาทพี่น้อง สี่สิบบาทเป็นเงินไทยนะพี่น้องเลยสิบบาทเงินไทยเนาะน้ำน้ำเข้าเหมือนจัดใส่เนาะอย่างนี้น้องอันนี้น้ำเข้ากับสุนลายกับเบียดเนี่ยเจ้าพี่มาจ่าไปไทยมีพีเนาะไปเที่ยวไทยชุนหน่อยเจ้าเพราะว่ามันมันแพงเจ้าไปเที่ยไทยมีชุนลายมีแต่ลีลาอืม นีซื้อตันหานเจ้าแมนันนี้อโต้โต้ละซาพันีพี่น้องพราะ้วพี่น้องติดเกียงเรือเาเลซาัีดพี่น้องบาทันบาทก้ะอะไรมันชื่อยู่สามสิบาทสามสิบบาทเซาันีเ ม่เบิกินไกินแล้วค่อนคู่นแม่กิกิวไ่ไข่าว่้เป็นคนในใจของแม่รบได้ซื้อแห้ผู้สาวเลยผู้ใมีผู้แสวาวยอกซาเลาเป็นอะไรพวกมีซ้อันนคู่นี่มันขาดคูนึง พูละพูละคดเนี่ยาวูดส่สิบเงินกีบสิบพันเงินบาทเลยวันี้นั่นเลยแปดสิบบาทแปดสิบบาทสี่สิบพันคนเท่นี่มีคู่มาซื้อเครื่องรองแล้วเอาเลยเนาะเนี่ยเีครมูมีคูอันเดียวน้องก็ไปเรื่อยๆก่อนนั้นพึ่งไปเรื่อย เอาซื้อขิคกว่าตัดข้ก็ขีสือสนาะแม่ฮะคุณใดมีผู้สาวะเอามาซื้อหรันี่ได้เด้อ้องถืจ้องบแพงด้วยันแพงขึ้นกับปกขายแล้วเนาะนบอกเอ่ยินมอยู่้าหน้าอตาตาอีกแล้วจับแก็ให้จับแล้วก็ให้เ S <S ซื้อให้ลูกให้หลานนี่เนะาะตัวนึง6 0 0เกิบอ,อ,อีกโซนหนึ่งเด้๋ยพี่น้องเลยอีกโซนหนึ่งเนาะบางนะคนก็อาจจะเ่เคยเห็นมาก่อนอยากจะให้ให้ของพี่น้องเลยเบื้องอีกโซนหนึ่งเนาะนี่ก็โซนเสื้อผ้านะจ๊ะเนาะนี่ก็โซนเสื้อผ้พา,พากันเด้อเสื้อผ้าเนาะใครได้มาเลาะตลาดแคมของกันมาเลาะมืงเดี๋มีครบสุดอ่ะจะเป็นเสื้อผ้าน้าแพ็งน้าอบน้ำหอมอือมีครบสุดอ่ะ กนันแดดก็ยังมีเนาะเออเพิ่งอันเพิ่งว่าเจ้าซิสกันแดดแต่ว่ากันคนในใจเจ้าบ,บดายในลิ้นเองตบเองนะคะนนนรโนโนับพี่น้องอะไรยางเป็งบรรยากาศนี่ต้องไปเหลีอยแวนใส่ตล์น้เนไม่ลองแวนวะทำเลนี่พี่น้องนี่วันนี้กลบกความสบายไปไแล้วกันแน้วพี่น้องเนาะนี่ น้ำแผงครบสุดเลยเนาะอนีม oh, ่ oh. well, no ันนี้ซิบลงเนซิายแบโดยร้อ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 ยสิบบาทเนาะลองลองได้ป่ะเดได้ได้เบเมื่อแจ๊ะอ้อเมื่พี่น้อง บเห็นซะเลยมืดมืดสองขาอาชุนเรานี่เสดเสดเลยมันบอสเอาลูกหอยเด้อลองลองก่อนได้แต่ลองนี่แหละลองใช้ใบหญิงได้แต่ลองนี่แหละกันแดดได้แต่ว่ากันคนในใจจะไม่ได้หรอก ใส่กันคนในใจเจ้วกันปะนี่ยต้องมาโซนโนี้เดี๋มันสิเป็นของลาของขังอันนี้กลาของขังกัน้สในี่เส้นไรัป้านี่ยม้าเส้นหนึงเก้าห้าอันนี้ครับ นี่เออพ่อแม่พี่น้องเบิ้งบรรยากาศบรรยากาศอีกโซนหนึ่งแล้โซนเส้นผ่านนี่ครับรู้สึกแบบขนลายแหงเลยลายแหงเนาะนั่นแหละอันนี้ก็เป็นโซนคล้ายเครื่องอีกทางนึงกับขนก็คือว่าลายเลยเน๊ะเออนั่นแหละนี่บางคนก็ไล่จ้างเดิอเดินเวียงเลิกงานแล้วเงี้มาเลาะมาลินหาสู่หาแฟนมาเลาะมาลินขนาดนั่นแหละเนาะต่างความสนิทติดแขนพี่น้องเออสนิทติดแขนสนิทติดแผนพี่น้องบู้ฮู้เนาะเออสิบ้าเนาะ อะไรอันนี้ก็เครื่องโอ้นี่งามมีจิเสียมงามเนี่เสียมแล้วนั่นแหละน้อ,องเไงอันนี้ก็สหายนาะงสหายมาไปฟังไห้เนาะสหายเน,นี่ยนั่นแหละนี่ยางลองเด้อพี่น้องเไงเบิ้งบรรยากาศร่างองการพีน่น้องสมเบิ้งบรบรยากาศคือคืนเพราะนี้คนกับร่งเข้ามาเนาะอั่นสุรภาพแฟนวะเนาะไอเ,เราก็โสดซะด้วยดิ <laughs> เดินคนเดียวกับเพื่อนเดินคนเดียวยังมีเพื่อด้วยนี่นะคอ่า้นากาดนอกาอข้ไปพี่น้องยางเลาะมืน้องนี่ยางลาะหลักฐานเสด็จยางออกอีกส่วนกับอีกขั้นึนึ่งอนะ ก็ว่าจะหาเบิงบรรยากาศเออมียังได้มีสินคาน้คาได้เครื่องนนั้สินค้าราคาถึกบ่แต่เข้ามาสังเกตบกันราคากัธรรมดาเพิ่งจะว่าแพงปไปไหนขนออราคาสินค,าค้ากัส่วนแากกับราคาแะ้คาารับเส้นปนนานลายราคาหลักร้อยเนาะจานเนาะร้อยส่วนแรกกับราคาแล้วระดับร้อยห้าสิบช่องลอยรับประมาณน,นี้เครื่องสดวนายครับบัวขนมว่าแพงปไปไหนเลยพอใส่ได้ขนาด Họ xoay hồ xoay Nói lệ Nói bởi bờ nó nhàng bởi bờ nhàng ngon nhàng kiếp xuất của nó Mình có nhắc lên Solo sơ lê này phía trong của ซื้อเครื่องซื้อของซื้อคนในใจจับบุไดเราพี่น้องเลยเนี <c> ่ย <oughs> ดิ้เองตบเองหน, <c oughs> น่อยนี่ส่วนรานขอคนจะมาห้างนะห้างนี้หลายพี่น้องเลยขคนนะส่วนรานจะมาห้างโซนนี่หลายส่วนรนะ้านขนะองข้นเนาะจัดมาถึงไฟแดงเลี้ยวพวกน้องแต่เลี้ยวไปในใจจับบุไดเราเนี่ยคนในใจจัมันมีหลายแย่กว่า ไม่เปน็นหรองเขาซื้อมาแบบคนหลายแล้วเด้อวันนี้เด้อเขาซื้อมาแบบคนหลายแล้วเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เจ็ดโมงปลายไม่เนาะเจ็ดโมงเชิงเนาะคนก็ซื้อมาหลายแล้วเด้อวันนี้อะไรนี่คือบรรยากาศจำลองเลยบรรยากาศจำลองนี่เอาไมเนาะคักมันวนันี้นี่แหละเมื่อกี้สมองอยังบเบ้ออยู่วันนี้สมอง,องหันเริ่มทำงานแล้วไม่เนาะสมองตอแตะทอมกินเบิ้ล <c oughs> อย่าให้เห็น,ลนเลยไม่เนาะเนาะ จะห้าเห็ดห้กินเพราะมันเป็นสิ่งที่บุดีเออกินแล้วก็เบอร์ะเนี่ยเบอแล้ววัเนี้เบียงานกับเฮ็ดไปน้องวัเนนูีกิปลด้ทน้องนอนลูกเดียวนอนลูกเดียวนี่แหละนี่ซึ่งแบบผลลายเด้อปเลยยาอินโซนนานี่คนนั้นจะหลายเนาะอาจะาให้พ่อแม่พี่น้องไปโซนอนาอีกอย่างไรก็สิกลับมาจารย์เนาะ ว่าขาเบียกแน่น้อยกองนนี่พี่เออส่วนไร้ไล้ยไ็นเด็กยป็นน้องเด็นี่ไร้คุณ่คุณบร์ให้คนไร้เข้ามาเบ่งเนี่ยนะหร <ıyorlar. S 2> ะ e. หือว่าหรือว่าส่วงแรงอะไรกันนเลียกเายการเนาะส่วนไร้กัส่วนไรก็เป็นพนักงานพี่นนองพนักงานเนี่เลยเป็นเลงานะามวเป็นนงางเลาลิ้นเนี่ยเปิดหูเปิดตาเบ่งบรรยากาศเนาะ ไปตะบนเกา่ามาตะบนเก่าแล้กัเบ,บออื้อเอ็อนั่นรหละไรสักวนเอ็นเนี่ยเนี่ยน่นแหละนะคนลายแหงเลยคนเลยผมคือว่าคนแบบลายแหงในขา ไล่ไล่แห้งแเปานน้องนี่พี่น้องได้คนได้ที่มีแฟนฮาแฟนมาพี่น้องเย้จัดเลยเป็นน้องด้เรือในเรือเย้ละไอ้ราคาคนไหนเนี่ยนามสิบนี่้องอ่าสามสิบพันเป็นเงินบาทจากบาสเหรอนี่บาสแถาบางปูเดียวที่เน่า โอเคพี่น้องกะสุมมาประควดนะครับพี่น้องเลาะเบิรงตลาดเขเ้มยของเลยว่ะนี่เนาะบอนแค่เครื่องไข่ของเลยว่ะเป็นโซนให้แบบว่าวัฒนาว่ะตลาดแรงเนาะจ๊ะเนาะว่าเนาะแม่เนาะตลาดไข่เครื่องเออคือว่า <ft. S 1> ตะลากแรงเนีเเ่ยแมนคือว่าเข้มยของส่วนจาอนุวงศ์นะคือว่าสุมมาประควดนะจะมีผู้สาวเบาแถวฮาสูหาแฟนนะจ๊ะเล่เวลเล่นงานนะไรทักกันมาเด้อการเบอลต่อจันนั่นแหละพี่น้องเอาซูเอาสาวเอาแฟนหนังซูยาวมาเด้อเพราะว่าแปลพี่น้องแฟนหน่อยเนาะมาเลาะมาดึงแต่กล้องเนาะ สูเ um yeah. so like nah. ีงนะซาวงไลการงานสองขององและเมื่อนี้เอามาเลาะเอาเห็นแล้วเนาะมันมีหารหนึ่งห่องบกเกินหาบกเกินรอย่องบกเกินรอยบาทหนองมันจะอยู่ซาวสาบาทหน่อเมาซื้อกรดครับเดินในคลิปหน่อและฟ้าก็ไหลก็แสกดติดตามสองปปัไล่หน่อติดกริงแจงเตือนหนอหนเนแจะเห็นเห่าิดต่อไปแด้เพียงนี้ ไปก็พี่น้องไปแล้วพี่น้องเออไปก็เด้อพี่น้องได้ไปพี่น้องเด้อไปรับไปนอนพี่น้องนะครับสุดไปตัดคลิปครัพี่น้องในเบ่ได้ชมเด้อไปพี่น้องมาคลิปใดคอมเมนต์นอะารเฮาจะห่าเข้าไปพี่น้องไปห่ามาคลิปใดได้พี่น้องเด้อคอมเมนต์มาพี่น้องนั่นแหละไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปกัดแดดพี่น้องกั้นฝนในใจเขาบ่ได้กระยาพอเจอซีเนี่เขาก็เลี้ยวซ้ายพี่น้องเดี๋ยวออกจากใจเขาได้พี่น้องเด้อ